ทนายอานนท์นำภาวิเคราะห์การล่มสลายของสังคมเก่าและการคาดการณ์ถึงรัฐบาลประยุทธ์ในอนาคตโดยได้โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่าเรื่องของเรื่องคือถ้าไม่มีการยึดอำนาจประยุทธ์ก็ไม่ได้เป็นนายกถ้าจะบอกว่าการเป็นนายกของประยุทธ์ครั้งหลังมาจากการเลือกตั้งก็คงพูดแบบนั้นไม่ได้เพราะทั้งปัจจัยอำนาจอิทธิพลและสวสองร้อยห้าสิบเสียงคือสิ่งที่สืบทอดอำนาจให้ประยุทธ์อย่างชัดเจนวันนั้นถ้าประยุทธ์ไม่ยึดอำนาจวันนี้เขาก็คงเป็นแค่คนแก่ที่ปลดเกษียณคนแบบนี้แม้แต่ตลาดนัดคงไม่มีใครจ้างไปบริหาร ตอนนี้คือนับถอยหลังการหมดยุคของประยุทธ์จันทร์โอชาสู่ยุคของผู้นำที่เป็นความหวังผู้นำที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริงและไปกว่านั้นคือสังคมที่มีความหวังจะเปลี่ยนอย่างถึงราก คือทำลายทุกเงื่อนไขที่เป็นโอกาสให้คนอย่างประยุทธ์จันทร์โอชากลับมายึดอำนาจหยุดวงจรอุบาทอย่างแท้จริงสถาปนายุคที่ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพมีความเสมอภาคอย่างแท้จริงนับถอยหลังสังคมเก่าไปพร้อมๆกัน